สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Speed Drifters นั่นเอง ก็วันนี้วันที่ 14 กุมภานะคะ วันวาเลนไทน์ แต่ว่าคิดว่าหาเกมวาเลนไทน์มันยากอะ <laughs> แต่เอาเกมนี้แล้วกัน เกมนี้ก็มีคู่เหมือนกัน เพราะว่าเกมนี้สามารถแต่งงานได้นะคะ เป็นช่วงอุลตร้าแมนไปได้ยังไง ทำไมรถเรากากขนาดนี้อะไรกันเนี่ย คันนี้สวยกว่า สีทอง ตอนนี้ไม่ค่อยมีสติ ไม่ค่อยมีสมาธิเลยค่ะ มาอัดคลิปตอนตาเอก stream <laughs> หูนึงฟังเสียง ไหนอะมอไซค์อะกี่เรากดอะไร ไม่ได้เป็นนักแข่งใหม่ แค่ไม่ได้เล่นนาน โอ้ยไม่ต้องมายุ่ง ทำไมอะทำไมก่อกวนจัง กดไปแล้ว ทำเสร็จไปแล้ว ช้าไปไหมแก อะไรเนี่ย ว้าย เป็นตัวผู้ชายก็น่าจะเป็นอีกชุดหนึ่ง อุ้ยได้ถาวรด้วย ทำไมทำแบบนี้อ่ะ ต้องมาเข้าทุกวันเนาะ <laughs> มันสวย โอ้ยน่ารัก ลูกน้อยเหรอ ดูดิ อุ้ย อันนี้คือชั่วคราวใช่ไหม 7 วัน ไม่งั้นแหละ <laughs> รถดีคนเล่นได้ดีก็เปล่าประโยชน์ ฉันเอารถสวยดีกว่า ฉันมีแรงบันดาลใจในการเล่น ไม่คูปองเยอะจังวะ คูปอง S มันทำอะไรได้นะ ลืมละ เพชรตั้ง300กว่า ไปเอามาจากไหนวะน่ะ <laughs> สวยอ่ะ <laughs> นี่มันเกมแข่งรถไม่ใช่หรอ ทำแข่งกับเกมแต่งตัวเหรอ กำลังจะเข้าเล่นโหมด แบบคู่รัก ใครก็ไม่รู้ชวนเล่นโหมด solo rank เอาฉันไม่ได้เล่น solo rank มา <laughs> ขอร้องล่ะ แพ้ชัวร์ทุกคนต้องสืบ ไม่รู้สักด่านน่ะ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ <laughs> นี่คือแบรนด์ <gasps> ชิต ทำไมฉันแบนอันนี้วะ วันนี้อันนี้เคยเล่นนะ แต่ว่า คือรถเราอะตอนเนี้ยเป็นคันที่แบบเพิ่งเอามาเลยอะไม่ได้อัพไม่ได้อะไรเลยอะ ก็ แรงไปเมื่อกี้ก็คือแพ้นะ ก็คือมันหยุดอัดไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ไหนอะโหมด Couple และ Racing Couple Battle Couple Mode ของเรา ไหนอ๋อเข้าไปใน Couple Mode นี่ไง จะเล่นโหมดนี้ เอานี่ก่อนทีละอันทีละอัน เล่นสองโหมดเลยเล่นสองโหมด แต่ทะเลถลายมานานมากแล้วนะ ชวนใครดีไหม เรามีเพื่อนไหม ไม่มีว่ะ นี่ฉันไม่มีเพื่อนเหรอ โอเค แมทเลยก็ได้ เศร้าจัง <laughs> อยากจะขอโทษดังๆก่อนที่จะเล่นกับคนคนนี้ เราขอโทษนะนาย แบกด้วย <laughs> แต่ด่านนี้เคยเล่น แต่ไม่ได้หมายความว่าเล่นได้นะคะ แค่เคยเล่น <laughs> เมื่อกี้ใครที่หนึ่งนะแฟชั่น เราเหรอ ดูไม่ทัน มา อุ้ย ชนนิดนึง โอ๊ย อุ้ยอุ้ย น่ารักอ่ะ เมื่อก่อนมันจะเป็นเหมือนอุโมงค์หรืออะไรสักอย่าง โอ๊ย นี่รถมันไหลหรือว่าอะไรเนี่ย หรือว่าฉันกากเนี่ย ไป เฮ้ย นี่อันนี้เรานำหรืออะไร อุ้ย ชอบจัง น่ารักอ่ะ ยูนิคอร์น อุ้ย ไป บิน คู่เราต้องที่หนึ่ง มา เฮ้ย อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้ย คือปกติก็โดดได้นะคะ ไม่เชื่อสิ ก็นั่นแหละ <laughs> ก็ทำให้เห็นว่าโดดได้นี่นะ <laughs> หนูอยากเข้าเส้นชัยค่ะ ขอเส้นชัยหน่อยค่ะ อุ้ย อุ้ย ไม่ได้เข้าเส้นชัยอ่ะ โธ่ แต่ไม่เป็นไร เพื่อนคู่เราเข้าไปแล้ว ขอโทษ <laughs> ไม่ชอบเสียงเลย แบบผิดหวัง ผิดหวัง โคตรเก่งเลยคู่เราอะ เขาแบกเราได้จริงๆเว้ย <laughs> ไหน นี่ <laughs> ไหน ถูกใจ มาอีกอันนึงเป็น Couple Battle ใช่ไหม ที่มันใช้ไอเทมได้ นี่มันน่ารักมากๆเลยอ่ะ ตอนแรกมันจะเป็น ตอนปกติเมื่อก่อนอ่ะ มันจะเป็นเหมือนอุโมงค์รูปหัวใจมั้ง เวลากดใช้ skill หัวใจอ่ะ เฮ้ยอันนี้ก็ต้องเริ่มเก็บจากศูนย์ใหม่เหรอ ไป Matching มีคนเล่นโหมดนี้น้อยเหรอ มาแล้วก็จะจับคู่เจอ โหมด Couple Battle คนไอ้นี่น้อยมากเลย หุย จะพยายามไม่ทวงค่ะ วิทำไมเราออกตัวไม่เท่ากันล่ะ อุ้ยโดนแย่งของด้วยอะอะไรกันเนี่ย เอาว่า เฮ้ยมันต้องมีคนหนึ่งอยู่ข้างหลังนี่ไง มามองไม่เห็นเราก็บินได้อุ้ย อุ้ย มากันเป็นคู่ โอ้ย โอ้โห อะไรกันเนี่ย มานี่ เอาแมงวันไปกิน เฮ้ย โอ้โห เต็มหน้าเลย My God ไปเพื่อน เราจะสนับสนุนนายเอง เราจะอยู่ตรงนี้สนับสนุนนายเอง ไปด้วย <laughs> เอ๊ะ มันเข้าคนเดียวนี่มันชนะคู่หรือเปล่า โอ้ เฮ้ย จัดไป2อัน ไป ไป เราจะช่วยนายเอง ไปเลย โอ้โห อุ้ย มันมองไม่เห็นอะ กดเร็วไปนิดนึง โอ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้โห เล่นทางโค้ง ไป ขี่ยูนิคอร์นไปเลย เฮ้ย เย้ โอ้ย ไม่กระเด็นเลยดีใจเกิน เราเข้าก่อนเขาอีก ชนะ ไหน นี่ โมจิแล้วนะยุบยุบเรียบร้อย ตัวแล้วนะ เขาแต่งตัวแล้วนะคู่เรา <laughs> ไปกดไลค์ ลูกใครคะ เฮ้ย เขาใส่ชุดแต่งงาน เป็นเศร้า เราก็แต่งงานแล้วนะ <laughs> ไปดีกว่า ไม่เล่นแล้วตรงเนี้ย โอ๊ย โอ๊ย อ๋อ อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยแกเป็นเด็ก เฮ้ย แก้มบวมเป่ง น่ารักจังเลย ในเมื่อมันไม่มีอะไรใหม่ ไปหาของเล่นเดิมๆก็ได้ นี่ อุ๊ย เดี๋ยว ไม่รู้ว่าอันนี้มันจะซ่อนไว้ให้รับทำไมนะ ขึ้นมาก็ยากยาก อุ้ย อุ้ย นู่นไงของใหม่ อยู่กลางทะเลเลยเพิ่งเห็น อุ้ย โอ้โห ว่าจะขึ้นไปถ่ายรูปบนนูนสักหน่อย ขึ้นมาอย่างยาก ไม่ขึ้นแล้ว ตัวเบลอเลย แล้วก็อดซิลล่าไปไหนอ่ะ เฮ้ย ไอปลาวาฬนั่นมันจะไปหาอุลตร้าแมนแล้ว นี่มันอุลตร้าแมนพันอะไรอะอุลตร้าแมนซีโร่ อุลตร้าแมนอะไรนะ มีกี่พันนะ อุลตร้าแมนเขาเรียกเป็นพันป่าวะ ใครวะนะ ต่อยได้ไหม <laughs> ไม่มีอะไรใหม่เลย จริงๆวาเลนไทน์น่าจะมีตกแต่งใหม่ๆเนาะ ไม่ใช่มีไอตัวเนี้ยอุลตร้าแมนอะไรก็ไม่รู้เนี้ย มันไม่โรแมนติกเลยมันไม่โรแมนติก ไม่มีแต่เป็ดจีนตรุษจีน
จีน
เขาไม่ได้แต่งเป็นไอ้นี่ อะไรวะ เขาไม่ได้แต่งเป็นวาเลนไทน์ โธ่ โอเค ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครชอบก็เข้าไปเล่น <laughs> ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไปชวนเพื่อนชวนแฟนชวนน้องชวนแม่มาเล่นก็ได้ ความรักเหมือนกัน ไปนะ